สำหรับคนที่คิดที่จะทำโคกหนองนา มันบอกได้ว่าคุณเริ่มวันไหน แต่วันที่คุณสำเร็จมันบอกไม่ได้ วันนี้คุณเดินหน้าต่อไปเลยครับ เพราะมันบอกได้แค่วันที่คุณเริ่มต้นลงมือทำ แต่มันไม่สามารถที่จะบอกวันที่คุณประสบความสำเร็จในโคกหนองนาได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันบอก จุดสิ้นสุดไม่ได้ มันบอกได้แค่เพียงจุดเริ่มต้น โอกาสที่ใครจะสำเร็จก่อนกัน มันก็อยู่ที่ว่าใครจะสตาร์ทก่อนกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้คุณคิดได้แล้ว คุณตัดสินใจได้แล้ว เหลืออย่างเดียวคือการตัดสินใจลงมือทำ ผมคิดว่าความคิด มุมมอง สิ่งที่คุณได้รับข้อมูล จากสื่อโซเชียลต่างๆ น่าจะบอกทุกๆคนได้ว่าโคกหนองนาตอบโจทย์ชีวิตของพวกเราหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็ขอให้ฟ้าฝนได้ตกต้องตามฤดูกาลและขอขอให้ ตกลงมาในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรจะได้มีน้ำมีท่าในการที่จะใช้ในเรื่องของการเกษตรและเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงรถไถอื้ออึงไปหมดนะครับ ทั่วทุกทิศทางนะครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาแต่ละคนช่วงนี้ก็จะรีบในการที่จะหว่านข้าวนะครับ รถไถก็จะมาไถนาแล้วก็มาปั่นเพื่อที่จะหว่านข้าว ก็เห็นรอยยิ้มเห็นความ สนุกสนานของพี่น้องเกษตรกรไทย มันก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศวันวานบรรยากาศเก่าๆที่ครั้งหนึ่งเราก็เคย สนุกสนานแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็โตขึ้นมาก เราก็มาใช้ชีวิต เป็นเกษตรกร อีกครั้งหนึ่ง มาสร้างโคกหนองนา มาเดินตามความฝัน มันก็เป็น อีกความท้าทายหนึ่งของชีวิตนะครับ หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวโคกหนองนาออกไป มีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเข้ามาร่วมรับชมรับฟังและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และก็มีท่านผู้ชมได้สอบถามผมมานะครับว่า ในการที่เราตัดสินใจที่จะสร้างโคกหนองนานั้น เราจะเติมเต็มพลังให้กับตัวเองอย่างไร เพราะตลอดเส้นทางของโคกหนองนา มันต้องใช้ ทั้งเงิน ใช้ทั้งกำลังใจ ใช้ทั้งพลัง บางครั้งทำไปก็ท้อ บางครั้งทำไปก็เหนื่อย แล้วเราจะมีพลังให้กับตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่า สำหรับคน ที่คิดที่จะทำโคกหนองนา ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ เพราะมันเป็นการทำงานเกษตรกร การทำงานเกษตรเนี่ยมันเป็นการที่ต้องใช้พลังใช้แรงอย่างมาก แต่ถามว่าอาชีพอื่นมันต้องเหนื่อยไหมครับ มันก็ต้องเหนื่อยทุกอาชีพแหละครับ มันไม่มีอาชีพไหนสบายหรอกครับ ในช่วงของการเริ่มต้น แต่อยากจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนพี่น้องคนที่กำลังคิดที่จะสร้างโคกหนองนานะครับ ว่า ให้นึกถึงอนาคตที่เราอยากเห็น ถามว่าวันนี้ที่เราตัดสินใจทำโคกหนองนา เราทำมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เป้าหมายเราอยากเห็นแบบไหน ถามว่าวันนี้เราเดินมาได้ไกลแล้วนะครับ ถามว่าถ้าเรา ลดละความพยายาม หรือพ่ายแพ้กับสิ่งที่มันมาฉุดรั้งเรา มันก็น่าเสียดาย เพราะบางทีเนี่ยมันเหลือแค่นิดเดียวก็จะประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าเราทนอีกนิดนึง เราก็อาจจะเดินไปถึงฝั่งฝัน ผมคิดว่าบางครั้งมันก็เหมือนกับความบังเอิญ หลายๆคนกำลังจะถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยอยู่ครับ กลับมาล้ม ในโค้งที่จะถึงเส้นชัย มันก็น่าเสียดาย แต่หลายคนนะครับ ถึงจะล้มยังไงแต่ก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ยังพยุงตัวเองเดินเข้าเส้นชัยให้ได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมองว่า ในการที่เราจะเดินตามความฝันเรา มันค่อนข้างที่จะต้องอาศัยกำลังใจ อาศัยระยะเวลา อาศัยความพยายามในตัวเรา ถามว่าความฝันเรามีใครรู้กับเราไหม มันไม่มีใครรู้กับเราครับ บางคนฝันใหญ่ บางคนฝันเล็ก แต่ถามว่าความฝันมันคือสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นอยากเป็น ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าความฝันหรอกครับ เพราะฉะนั้นความฝันมันจะเปลี่ยนชีวิตทุกๆคน การกระทำเราที่ผ่านมา เราอาจจะใช้ชีวิตลันลาใช้ชีวิตแบบตามสบายเหมือนที่เราเคยใช้ แต่วันที่เราตัดสินใจทำโคกหนองนาแล้วมันคนละรูปแบบเลยครับ เพราะอะไร ลองถามคนที่ทำโคกหนองนาดูครับ มันเป็นการทำเพื่อสร้างอนาคต ปลูกต้นไม้วันนี้ก็ต้องการเห็นต้นไม้เติบโต เลี้ยงสัตว์วันนี้ก็ต้องการเห็นสัตว์เติบโต เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่บังคับเราก็คือผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นการทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เน้นผลลัพธ์ มันจะค่อนข้างที่จะ ทำงานอย่างมีระบบมีระเบียบ ซึ่งมันแตกต่างกับการทำงานที่ไม่เน้นผลลัพธ์ ที่ผ่านมาพวกเราอาจจะทำงานแบบกินเงินเดือนไปทำงาน เข้าตอนเช้าออกตอนเย็นสแกนนิ้วตอกบัตรมันทำงานเป็นรูทีนนะครับ ไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยครับบางทีมันจะไม่เห็นความแตกต่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องไปหางานไปหาเงิน จากสิ่งที่เราต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักหรือการค้าขายหรือจะต้องใช้แรงเราไปแลกที่เราไม่ได้มีอาชีพเหมือนเดิม ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยมาก มันเหมือนกันแหละครับว่า สำหรับคนที่ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาทำโคกหนองนา วันนี้การที่เรามาทำเพราะอะไร ถ้าคนที่สบายแล้วก็คงไม่มาทำ แต่คนที่มาทำวันนี้ก็คือคนที่คิดว่าชีวิตยังไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าชีวิตเราไม่มั่นคง นั่นแหละคือคำตอบว่าทำไมเราต้องทำโคกหนองนาวันนี้ การทำโคกหนองนาถามว่า ในสังคมอ่ะ เขาทำโคกหนองนากันแบบไหน คนส่วนใหญ่ทำไหม คนส่วนใหญ่ไม่ทำหรอกครับ ในสังคมหมู่บ้านผมก็ยังทำไร่ทำนาอยู่เหมือนเดิม บางคนก็อาจจะปลูกไม้ป่าปลูกโน่นปลูกนี่ไปบ้าง แต่ถามว่าการที่เขาไม่ทำเพราะอะไร หลายคนก็อาจจะมีวิถีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว แต่หลายคนก็อาจจะไม่มีทุน หลายคนก็ไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการอย่างไร คนที่อยู่เฉยๆที่ไม่ทำไม่ได้บอกว่าเขาไม่อยากทำ บางครั้งเขาอาจจะอยากทำก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า โอกาสเวลา แล้วก็ทุน มันอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเขา แต่วันนี้สำหรับคนที่ คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะทำ ผมก็ให้กำลังใจว่าคุณเดินหน้าทำไปเลยครับ ไม่ต้องรอใคร มันเหมือนกับการสร้างอนาคต มันเหมือนกับการ เดินทางของชีวิต เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต แต่ละคนก็ต้องต่างเดินไปในเส้นทางของตัวเอง หลายๆคน เริ่มแรกอาจจะ ทำงานแบบยากลำบาก แต่บั้นปลายชีวิต กลับไปทำงานที่มันสร้างมูลค่าสร้างรายได้มาก ก็อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่หลายคน เริ่มต้นอาจจะสวยหรู แต่ผลสุดท้ายพอเดินไปในระหว่างทางมันเกิดจุดหักเห ชีวิตกลับต้องมาดำดิ่ง และวันนี้กลับต้องมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งผมเองก็อยู่ในเส้นทางแบบนี้ ชีวิตที่โชติช่วง ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตหน้าที่การงานที่รุ่งโรจน์ในช่วงแรก แล้วก็ออกไปทำธุรกิจก็เติบโต แต่วันหนึ่งก็เกิดจุดหักเหของชีวิต ที่ต้องเดินเข้ามาสร้างใหม่ แต่ผมก็ คิดว่ามันคือบทเรียนของชีวิตมันคือ เส้นทางของชีวิตของแต่ละคนครับ ชีวิตนี้ไม่มีใครอยากหกล้มหรืออยากบาดเจ็บหรอกครับ แต่ชีวิตเราบางครั้ง มันก็เกิดจากสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่คาดฝัน หรือบางครั้งเองด้วยประสบการณ์ด้วยความประมาทในการใช้ชีวิต มันก็ทำให้พวกเราได้มาเจอบทเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดบทเรียนเกิดขึ้นแล้ว มันก็ถึงเวลาแล้วแหละ ที่ทุกคนจะ ต้อง แก้ไขบทเรียนชีวิตตัวเอง การที่ผมมาทำโคกหนองนา มันก็เป็นการสร้าง เครื่องผลิตเงินอีกชิ้นหนึ่ง ถามว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ มันตอบไม่ได้หรอกครับ ทุกชีวิตทุกอาชีพ มันตอบวันสุดท้ายไม่ได้ มันบอกได้แค่วันเริ่มต้น แต่วันสุดท้ายวันสิ้นสุดวันจบมันบอกไม่ได้ เพราะตราบใดที่ความสำเร็จมันยังไม่เกิด เราก็ต้องเดินหน้าที่จะสร้างความสำเร็จให้ได้ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่คิดที่จะทำโคกหนองนา มันบอกได้ว่าคุณเริ่มวันไหน แต่วันที่คุณสำเร็จมันบอกไม่ได้ วันนี้คุณเดินหน้าต่อไปเลยครับ เพราะมันบอกได้แค่วันที่คุณเริ่มต้นลงมือทำ แต่มันไม่สามารถที่จะบอกวันที่คุณประสบความสำเร็จในโคกหนองนาได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันบอก จุดสิ้นสุดไม่ได้ มันบอกได้แค่เพียงจุดเริ่มต้น โอกาสที่ใครจะสำเร็จก่อนกัน มันก็อยู่ที่ว่าใครจะสตาร์ทก่อนกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อวันนี้คุณคิดได้แล้ว คุณตัดสินใจได้แล้ว เหลืออย่างเดียวคือการตัดสินใจลงมือทำ ผมคิดว่าความคิด มุมมอง สิ่งที่คุณได้รับข้อมูล จากสื่อโซเชียลต่างๆ น่าจะบอกทุกๆคนได้ว่าโคกหนองนาตอบโจทย์ชีวิตของพวกเราหรือไม่ วันนี้นะครับ สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และช่อง MANA SRICHAN ก็ขอให้กำลังใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทย พี่น้องคนสู้ชีวิต ช่อง MANA SRICHAN จะยืนอยู่เคียงข้างและ คอยดูความสำเร็จของพวกท่าน ช่อง MANA SRICHAN ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ